ครับ
เอาทีเดียวเสร็จแล้วบ่ต้องเอาอย่างไรเทีย
แม่นบ่ได้เอาหลายเทื่อดอกแต่ก็อยากมา
เอา
ถามความฝัน
ถามความฝันว่าหลังจากไปเอาเลขมาเป็นจังไดครับพระอาจารย์
ฝันดีอยู่ฝันว่าได้นั่นได้นี่อยู่
แม่นบ่
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเล่นสองตัวนำเด้อ6556
ให้เรียน6556นำ
เออมันก็มันแสดงหันน่ะ465บ่หรือ 456เออนั่นแหละกลับเอาตัวตัวนั้น
4 465 อืม
กลับนำบ่ครับ
มันมีโอกาสที่มาเป็นเก่าบ่
465 6556
บ่มีดอก
บ่มี
บ่มี
เก่าบ่มา
ให้เอา
บ่เคยนี่ดอกบ่เคย
บ่เคยพลิก
บ่เคยผิด
ตามที่เคยเอามานี่แม่นบ่
บ่เคยนี่ดอก
เอาบอกความฝันสู่ฟังหน่อยครับอาจารย์
โอ้ยบ่ต้องเว้าดอกต้น
อืม คิดว่าฝันดีก็พอบ่
ก็เท่านั้นแหละ
โอ
อ๋อฝันดี้แฮง
ฝันเขาเอาเงินมาให้ เขาสิบอกตามตรง
อืม
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ได้จับหอดเงินมาเนาะ
ครับ
โอ้ เอาฝันอย่างนี้ฝันดีอยู่บ่
ดีแล้วเนาะได้เงิน
ถ้าผมฝันว่าเขาเอาเงินมาให้นี่ส่วนมากสิเสียเงินได้
บ่เสียดอก
บ่
ฮะ
บ่เสีย
ก็คืออยู่บ้านตะวังฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
อืม
ตื่นเช้ามาถึงในวันที่สี่
โอ้
ได้80,000มีแต่วางแหว่ง
โอ้
เพชรเนาะเต็มกำมือ
แบ่งพัน
อืม
เขาเอาเงินมาให้ละให้หลายปานใดน่ะ
เอามาให้ อยู่บ่ได้นับเลยนั่นมันเป็นกองกอง
โอ
เป็นก้อ้นเลยเป็นตับ
โอ้ย
ตื่นเช้ามาถึงวันที่สี่
อืม เลขสิเข้าแล้วติเลขของเราเอาไว้
บ่เมื่อคืนนี่ที่ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาถวายน่ะถวายหลายปานใดบ่ได้นับคือกัน
บ่ได้นับเลย
เห็นแต่ปึกบักใหญ่หนึง โอ้ย ก็ที่นี่พระอาจารย์ก็เลยมั่นใจ
มั่นใจแล้วตัวนี้
จะเป็นถ้าเป็นตัวเลขนี่คือมั่นใจที่6556
แต่24ก็ยัดปลาถิ่มเนี่ย
24
24
24ก็อย่าปะถิ่มเด้อคนสุรินทร์
กันไว้มัน
ครับ
เพราะว่า
เลขสองตัวนี่
เลขสามโต้คือ465
465
สองโต้คือ42
24
24
24
24
24
24
2442ก็ได้ละ
อืม
ก็กลับแหน่เห็นแต่ว่า
กลับไว้แล้วเนาะแค่เลขเนี่ย
ครับ
บางหันมันเอา
มันบ่ได้หลายตัว
แต่พระอาจารย์นี่ทิมน้ำหนักไปที่6556
6556
มันออกไปมื้อนั้นเองได้6556
ก็สั่งมัน
<laughs> มันสิมาดูอะแต่
เออ
โอ้แต่ตามที่พระอาจารย์เคยนิมิตฝันนี่ถ้ามีคนเอาเงินมาถวายนี่คือ
ก็ได้
ได้แท้ ว้ายว่าเป็นตามีแห้งอยู่ได้คนสุรินทร์
แม่นเลย
แม่นเลย แต่เพิ่นว่าบ่ต้องเอาหกกับเก่าเด้อ
บ่ต้องให้เป็นเก้าหก
บ่มันบ่
แม่น
ก็คือหก
เคยพลิกนะ
มันบ่เคยพลิก
เคยแต่กลับเท่านั้นแหละ
เคยจะกลับ
แต่พลิกขึ้นพลิกลง
ส่วนว่า 65นี่อาจเป็น56อืม
แต่ว่าเก่าสิบ่พลิกเป็นเก่าได้หกเพิ่นว่า
บ่พลิกเป็นเก้า
บ่ มันบ่เคยเป็นจักเทื่อหรอก
ว่าแต่ว่าคนสุรินทร์ตามภาษาเฮาเล่นเลขอะนะ
อืมอยากผู้บางคนก็อยากพลิก
ก็กันๆไว้แน่ เออกันๆไว้แน่
จักบาทหนึ่ง
เออจักบาทหนึง
<laughs>
เออ
อืม
เลขงวดก้อนนั่นเพิ่นมันมักออกน้ำกลเด้ของพระอาจารย์
ตัวนี้ตัวใดตัวก่อน70มันเอาบ่ออก
อืม
70บ่ทันออก
ออกมันออก
งวดที่แล้วเพิ่นให้621 มันไปออก 61แต่ว่า70นี่บ่ทันได้ออก
อืม อืม
เหลือ 70
อืม อืมบ่แน่เด้
ครับ
เพราะว่าจำได้บ่ไอ้กุมารมาบอกเพิ่นน่ะ61อ่ะ
อืม
16หรือ 61
บอกเวทนะ
อืม
ก็เลขเพิ่นก็บ่หลายโตเด้เนาะ
บ่หลาย
อืม
อะไรก็465กับ 24แล้วก็เพิ่ม70ลงไปอีกแน่
ครับ ครับ
เพื่อมันสิมานำกล
เมินมานำคนอีก
อืม
บ่แน่เด้อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้เนาะ
แม่น
โอ้ฝันดีครับว่าอยากให้เราเอิ้นกุมารมาหาอีกแล้วเราบ่เอิ้นจักเทื่อกุมารบ่มาตัวผมแน่หรือบ่
คนหลายบ่มาดอก
ฮะ
คนหลายบ่มาดอก
คนหลายบ่มา
มันมาหยอกเลยตอนกลางเว้นกลางเว้น
มาหยอกเรื่อย แสดงว่าอยู่ที่อยู่แถวๆนี้แน่นอน
ก็อยู่แถวนี้นะ
มาตัวหลวงพ่อแน่กุมารเอ้ย <laughs> ตัวหลวงพ่ออีกแน่มากระซิบบอกเราก็ได้ แต่ว่ากุมารเนี่ยสิมาเฉพาะกลางวัน
กลางเว้นกลางคืนบ่มาดอก
กลางคืนบ่มาเพิ่นย้านผีบ่บ่มา <laughs> เออ
แต่ว่ามาตอนเสือกๆมาถึง10 นาทีดอกมาแล้วนอนเสือกสะดุ้งขึ้นเลยนะ
ครับเอาย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่า พระอาจารย์มั่นใจที่ 6556 45นี่มีโอกาสบ่พระอาจารย์
ครับ
45นี่มันบ่ค่อยนี่ดอกบ่เท่าถึงหุ่นดอก
มันบ่ค่อยมานำเนาะแต่6556นี่
สองตัวนะกันไว้สี่ตัวน้ำเอาสามตัวน้ำ465
465
465แล้วก็65
เออเท่านั้น
แค่นี้เอง
ให้ตัดแค่ 65แต่ว่าเพื่อ
อืม มั่นใจแค่มั่นใจแห้งคือ65
อ่า
บักห้าบ่มากคือหาว่างเลย
65 ฮะ
เราว่าบนบ่มา
บักห้ามันขวบมากคือวัง
บ่มา
บ่ขวมแล้วเด็กอย่าแต่มันกลับเท่านั้น
หนึ่ง
บ่ขวมย้านแต่กลับ
มันบ่เคยขวม
ย้านแต่เป็น 56
มันสิเป็นเก้าบ่เป็นเนาะ
แม่น
บ่เป็น
ให้เป็นเก่าเลยบ่เป็นแท้
คนก็เอาทุกคนก็ต้องมา61
เพราะว่า
มี
งวดที่แล้วเพิ่นให้ 621มันมาข้าม2มันตัด2ถิ่มเลยมันเอา6กับ1มา
เออ อืม อืม
อืม
เอา 61เลยเนาะ
ที่ นี่งวดนี้มัน465
อืม
สุดนี้นี่มัน
มันสิโดดข้าม6บ่
สวดมาติกาให้เพิ่นนำเด้กว่ามันแต่ก่อนบ่ได้สวด
อืม อืมเที่ยวนี้เฮ็ดครบชุด
อ๋องวดแรก
ครบสุดเลย
อ๋อ
อ๋อ
ชักซักให้มันพร้อมซักอนิจจาให้มันพร้อม
อืม
แต่ที่ซื้อ6กลับบ่ต้อง
อืม
พระอาจารย์ว่าบ่ต้องซื้อ6กลับ เอา465เลย
อืม
4นี่อยู่หลักร้อยแน่นอน เพราะว่าพระอาจารย์ให้ซื้อ6556เนาะ
อืม ครับ
24นี่มีโอกาสหลายปานใดครับพระอาจารย์
ก็มีอากาศด้วยกันสอง
มีโอกาสที่กันเนาะ
กันไว้นะเลขสองตัวนั่นเนาะหลาย
อาจสิมาลางตรงๆเด้24กับกลับ42นำเนี่ย
อืม
อืม
อาจารย์เด่นที่สุด
65
65
65เด่นที่สุด
แล้วก็56นำ
กลับไว้นำ
บนล่างนำแน่เด้อ
แต่ว่าหาก็สิบ่มาดอกหาอยู่ท้าย กันไว้นะ
ครับ
แต่หกหกแน่นอน
หกแน่นอน
วันนี้มีหกแน่นอน
ครับหกหกมาดูเด้ งวดที่แล้วก็หกหกมาฮอดสอง
ถ้าใครจะวิ่งไงเขาวิ่งหกนี่มั่นใจบ่อาจารย์
ก็มั่นใจอยู่แล้ว
วิ่งหกนี่มั่นใจแห้ง
มันบ่ มันสิอึดเลขออกเพราะปานนั้นบ่สิออกแต่หกเลย
แน่นอน
<laughs>
เอาไอ้นี่ก็บ่มีไผฮู้เด้คนสุรินทร์
ครับ
เออไอ้ที่เว้านี่มันบ่มา100%ไหน
อืมอืม
เออมักจังเอาเด้อ
ครับ
บ่มักก็ผ่านเด้คนสุรินทร์
ครับ
อย่าไปมั่นใจอิหยังกับลูกกลมๆ
ครับ
มันอาจสิมาหรืออาจสิบ่มาก็เป็นได้
ครับ
แต่ว่าในฐานะที่เฮาเป็นคนหาเลขเฮาก็ต้องมั่นใจเลขที่เฮา
มั่นใจเลขที่เฮาหา
ได้มา เออเลขที่เฮาได้มาเลขที่เฮาไปหาเนาะ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจ
พระอาจารย์ก็ยังมั่นใจเลย
แม่น
ว่างวดนี้
65
65 ของแท้
หา ของแท้
อ่า
นี่แหละเพิ่นจึงว่าของแท้
65ของแท้
แม่น
พาไปซื้อเด้อได้ยินแล้วบ่
ฝากไปซื้อเด้อยาย
ได้ยินแล้วบ่
เฮาได้ยินก่อนหมู่เด้นี่
เออก่อนหมู่เนาะ
ฮู้ก่อนหมู่
โอ้โหยังก็ไปกัน
ซื้อแล้ว
เขาเอาจนพ่อแล้วแถวนี้
แม่นบ่
เออ
ซื้อแล้วฝันบ่
ฝันดีขึ้นหลัง
ฝันดีคือหยังนี่
เดี๋ยวๆๆๆฝันว่าจังไหน เอา
หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว
บ่ได้หาเรื่องก็ถามกันซื่อ
65แล้วก็เลขสองตัวยังก่อน
สองสี่
ๆเอาว่าเอาเว้าสู่ฟังแหน่ซื้อเลขไหน
มั่นใจก็คือ 65
คือ ไปเอามา
ขอบคุณ
ซื้อเลข
กันครับผม
หนึ่งหายเลยใจเอาไป
เลขบุญนะครับเลข
นั่นใส่ว่าซื้อเลขพระอาจารย์ได้มา
อาจารย์ก็คือแล้ว
ซื้อแล้ว
คือหมูเจ้า ก็คือเขาเออไงก็หมู
ซื้อหลาย
เอาซื้อมื้อเช้าไปฝันยามใดฮะนี่
อ๋ออีโกคือของใหญ่เอาหนาคือก้อนเต๋อฝัน
ฝันว่าจังไหน
โอ้ฝันว่ากินของเนาะ
อ๋อก่อนนอนนั่นใดอธิษฐานเนี่ยก่อนนอนใดอธิษฐานบ่
โอ้กราบขึ้นมือนะ
อธิษฐานว่าเลขที่ผู้ขาซื้อขอให้เขาขอให้มาเด้อถ้ามันสิเขาสิมาขอให้ได้มีขอให้ได้อยู่ได้กินได้สิ่งของ แล้วได้ฝันได้อยู่ได้กิน
เขาก็ฝันว่ากินคือกันบ่คือคน
แม่นบ่
เออบ่คือคนเพื่อเขาฝัน
เลขที่ซื้อนั่นคือ
15
15
15แล้วก็เรียกมอมคือหมูเจ้าไง
อ๋ออาจสิฝันดี กับสิเลขใดบ่ฮู้ได้นี่ ระหว่าง155109ได้ซื้อบ่
บอก
โอ้ซื้อที่15
มั่นใจตัวนี้
ก็คือหาเพื่อผู้ก็
ซื้อหาไปเลยลูกเอ้ย ผมก็สัมผัสหาไปสั่นละย่ายเอ้ย
ซื้อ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 พาไปซื้อ
เอาซื้อซื้อเปล่าไปซื้อ เออ
คือเอาคือเอา
เอาขอบคุณหลาย ๆ ครับฝากไปซื้อเอา